การทดลอง เรื่อง โครงสร้างปอดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อควรระวัง 1. ระมัดระวังในการใช้เครื่องมือผ่าตัด 2. ห้ามใช้ปากเป่าลมเข้าสู่ปอดของสัตว์ 3. สวมถุงมือยางระหว่างการทำกิจกรรม 4. หลังการทำกิจกรรมควรทำความสะอาดอุปกรณ์ และล้างมือให้สะอาด วัสดุและอุปกรณ์ 1. ปอดหมู 2. น้ำ 3. เครื่องมือผ่าตัด 4. ถาดผ่าตัด 5. ถุงมือยาง 6. สายยางขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.5 เซนติเมตร 7. ที่สูบลม 8. บีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร วิธีการทำกิจกรรม 1. ล้างปอดให้สะอาดและสังเกตโครงสร้างภายนอกของปอด พบว่าปอดมีลักษณะนิ่ม และปอดทั้งสองข้างไม่เท่ากัน โดยปอดฝั่งขวาจะใหญ่กว่าและมี4 พู ส่วนปอดซ้ายจะเล็กกว่า ซึ่งมีแค่3 พู 2. สังเกตลักษณะกล่องเสียง ท่อลม และกระดูกอ่อนที่ประกอบกันเป็นท่อลม จากนั้นใช้นิ้วมือบีบท่อลมแล้วปล่อย สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อสังเกตจะเห็นว่าเมื่อบีบท่อลม กล่องเสียงจะเล็กลง และเมื่อปล่อยกล่องเสียงจะมีขนาดกว้างขึ้น 3. กรีดท่อลมเป็นช่อง และสอดสายยางที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.5 เซนติเมตร เข้าไปในท่อลม จากนั้นสูบลมเข้า โดยใช้ที่สูบลม สังเกตการเปลี่ยนแปลงของปอด และนำสายยางออกจากท่อลม จะเห็นว่าปอดเกิดการพองตัวขึ้น และหดตัวลง 4. ใช้มีดผ่าตัด ตัดท่อลมตามแนวยาวจนถึงหลอดลม แล้วสอดสายยางที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.5 เซนติเมตร เข้าที่หลอดลมด้านใดด้านหนึ่งของปอด จากนั้นสูบลมเข้าโดยใช้ที่สูบลม สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พบว่าปอดมีการพองตัวขึ้น จนทำให้ปอดเต่งตึงมากขึ้น 5. ผ่าเนื้อปอดบริเวณหลอดลม เพื่อสังเกตการแตกแขนงของหลอดลม และการเรียงลำดับของทางเดินหายใจ หลอดลมมีการแตกแขนงจากหลอดลมที่มีความกว้างมาก และแตกแขนงไปเรื่อยๆ ทำให้ท่อลมเล็กลง จนเป็นท่อลมฝอย 6. ตัดเนื้อปอดเป็นชิ้นขนาดเล็ก ใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พบว่าเนื้อปอดจะลอยน้ำ แต่กล้ามเนื้อจะจมน้ำ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองเกี่ยวกับโครงสร้างของปอดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พบว่าปอดจะมีลักษณะนิ่มหยุ่น และปอดข้างขวาจะมีลักษณะใหญ่กว่าปอดด้านซ้าย เนื่องจากช่วงอกด้านซ้ายจะต้องมีพื้นที่สำหรับหัวใจอยู่ด้วย ดังนั้นปอดด้านซ้ายจึงมีขนาดเล็กกว่า และเมื่อใช้นิ้วบีบท่อลม ปรากฏว่ากล่องเสียงมีขนาดเล็กลง เมื่อปล่อยกล่องเสียงมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งด้านในกล่องเสียงจะมีเส้นเสียงที่ทำให้เกิดเสียง เมื่อผ่าท่อลมและสอดสายยาง จากนั้นสูบลมพบว่าปอดมีลักษณะพองตัวขึ้น และเมื่อสอดสายยางไปด้านใดด้านหนึ่งของปอด แล้วสูบลมปรากฏว่าปอดมีลักษณะพองตัวจนเต่งตึงมากขึ้น เนื่องจากออกซิเจนเข้าไปภายในปอดอย่างเต็มที่ และเมื่อผ่าปอดบริเวณหลอดลม พบว่าหลอดลมมีการแตกแขนงเรื่อยๆ จากใหญ่ไปเล็ก เมื่อนำชิ้นเนื้อปอดและกล้ามเนื้อใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำ เนื้อปอดจะลอยน้ำ เนื่องจากภายในปอดมีถุงลมเพื่อใช้ในการบรรจุแก๊สออกซิเจน เพื่อใช้แลกเปลี่ยนแก๊สในกระบวนการต่อไป